สบายดีพี่น้อง สบายดี มื้อนี้วันนาลีก็สิมาทักทายสบายดีให้พี่น้องฟังอีกเนาะ มื้อนี้ได้ขาย 30,000 แต่เช้าๆ ผัวมานั่งขายถ้าวันนาลีไปใส่บาตร หลังจากนั้นวันนาลีออกมาขายก็มิดสอยม้อยพี่น้อง <laughs> ยังบ่ทันได้ขายหมากแตง คันมื้อใดไปเฮ็ดบุญตักบาตรน่ะ วันนาลีสิบ่ได้โชคบ่ เป็นมื้ออื่น มื้อในห้ำนะ <coughs> วันนาลีก็แนวใดก็อย่านะพี่น้อง ทักทายสบายดี เบิ่ง ไปสัมภาษณ์ฮ้านนั่นก่อน มื้อนี้เพิ่นได้ลูกพุกได้ บางทีเขามาเหมาบาทเดียว ไปสัมภาษณ์เพิ่นก่อน ว่าเพิ่นมีความรู้สึกจั่งใด หลังจากเพิ่นได้ขายไปแล้ว พี่น้องเอ้ย ไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนเด้อ มื้อนี้ผัวเพิ่นออกมาขายถือว่าเฮง มื้อเช้าผัวของวันนาลีออกมาขายก็ได้ขาย 30,000 ปลาย วันออกมาแล้วเพิ่นผัวเขาเมือคือบ่ได้ขาย ว่าเป็นจั่งใดวะ ย่างมาทักทาย ถามเบิ่งก่อน ความรู้สึกของเพิ่นสิเป็นแนวใด ฮ้านเพิ่น โอ้ย สะออนเด้ นั่นนั่นนั่นอีกแล้ว <laughs> ผู้ชายขายนี่โชคหมานร่ำรวยอีหลีเฮ้ย
ลูกกูเด้อหมาน
<laughs> แน่ <laughs>
มา
มาสัมภาษณ์เบิ่งก่อน มาสัมภาษณ์เบิ่งก่อน เป็นแนวใดความรู้สึกได้ขายออกบาดเดียวบักหลายๆ
โอ้ย ม่วน
พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือแม่ค้าหมากแตง แน่ มาสัมภาษณ์เพิ่น
บาทเดียว แล้วเจ้าซื้อรถคันเดียว เคยเวียงจันทน์
แน่ ได้ลูกพุกแล้ว
ไปมา
ทางเอื้อยแนมเห็นก็ โอ้ย สะออนแฮงหลายเลยว่าอดบ่ได้มาสัมภาษณ์เบิ่ง
มื้อละ 2-3 โลเนาะ
ถือว่าได้ลูก
เขาเจ้ามาเหมาอยู่ ก็ดีใจแล้วเหรอ
ควักออกมาดูความรู้สึกในใจนะ
ดีใจ ภูมิใจแล้วเหรอเนาะ
<laughs>
ทั้งเฮิงสิเจอลูกค้าแบบนี้ หกถุงบาทเดียว
บ่มีต่ออีก
แม่น ซื้อง่ายๆ
บ่มีต่ออีก บ่ให้แถม
หวาน หวานสวนนี่นะ มื้อแลงสิพาเขาเจ้าอีกอยู่แต่
ถือว่าได้ลูกฟุกอย่างแรง นี่ก็คือพ่อค้า พ่อค้ามาอยู่รถเฮงๆ มื้อนี้เนาะ มื้อหน้านี่ให้แต่ผู้ชายมาขาย เฮาพักผ่อน <laughs> หมากแตงก็มีแต่ลูกใหญ่ๆ พี่น้อง
แล้วเลยแห้ง
คักอีหลีล่ะ คักอีหลี
สมกับเราเลี้ยงหมากแตงนั่นแหละ เลี้ยงจนฮอด
เพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะเพิ่นได้ขายดี ขายแท้ขายว่า 60,000 บาทเดียว หมื่นละแสน บ่ได้ต่อพอบาท พ่อค้าใจดี พ่อค้าใจดี
แตงก็หวานแน่ เฮามั่นใจเฮาขายเนาะ
สุดยอดพี่น้อง สุดยอด
มา 200 กว่าโลบ่อย่างว่า
ก็อิงตามโชคไผมันมันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ว่ากันเด้ ลางคนก็นั่งเบิดมื้อเบิดเว็นก็บ่ขายพอโลก็มี บัดลางคนก็ขายเป็นร้อยโลก็มี ก็บ่ตีละ คือมื้อนั้นวันนาลีได้ 106 โล มื้อซืนมื้อ 11 หมื่นปลาย มามื้อเช้ามีแต่ผัวได้ขาย ผัวเมือแล้วลูกมิดจ้อย <laughs> แน่ก็พี่น้องเอ้ย แม่ปุ้งแม่ม่านก็แต่อีโตนได้ออกมานั่งขาย เพิ่นก็ขายเด้
ขาย มานั่งร้านเขา บัดเขาได้ขาย สะออนเขาอยู่
เพิ่นนั่งอยู่ร้านตัวเองนะบ่ได้ขาย เพิ่นว่าบัดนี้มานั่งร้านหมู่โลด เป็นแนวใดความรู้สึกนะ เว้าออกมาแน่หนูจัน
ดีใจแทนเขาอยู่
<laughs> เห็นเขาได้ขายพี่น้อง เพิ่นก็หิ้วกะต่า หิ้วถุงของเพิ่นมาฝากนำเขา <laughs> เมื่อกี้ก็รถจอด รถจอดก็ว่าสิคืออยู่ บัดไปตืด โอ้ย <laughs> จกอดเอา อดเอาอีก หาค่ำมันต้องได้ขายเนาะพี่น้อง พ่อค้าตีใจดี จักหน่อยเพิ่นก็ได้ขายอีก
บ่ได้ขาย ไปเสียเลี้ยงแต่จน
น้องบัวจันทร์ มื้อนี้หน้าซื่นตาบานได้ แกงหน่อไม้พี่น้อง
เบิดแล้ว
กินสิเบิดแล้ว แกงหน่อไม้ หน่อไม้ใหม่บ่
บ่
เออ เป็นตาแซ่บเนาะ
ก็จะมากิน
แจ่วมาซื้อ
กันบ่ได้อยากปานใดหั้นเด้ จักเดือนแล้วนางท้องโต
7 เดือน
7 เดือนเนาะ
โตนั่น 7 เดือนมานั่งขายหมากแตง
<laughs> สู้ซนอลเวหาเงินไว้คลอดลูกพี่น้อง กะเฮ็ดได้เนาะ การทำมาหากิน
ฝากไว้นำสองถุง คันเขาบ่ขายให้แสดงว่าเขาบ่มีน้ำใจ
<laughs>
ก็สิขายให้ดอก เออ กำลังขายของเพิ่น
ขายข่อยเด้อ เขาตึดไปเลย
เออ นั่นน่ะแหละไปว่า ได้จอดมาแล้ว ห่วยห่วยมาแล้วพี่น้อง กลับฮ้านเลยพี่น้อง กลับฮ้าน
ได้เก้าถุงเด้อวันข่อยมื้อนี้
เห็นเขาได้ขายดีก็เลยแล่นมาแต่อีตนน้องข่อย
มื้อนี้ก็ได้เก้าถุง
ป้าด ได้เก้าถุง
เอามื้อกี้หก
มื้อวันพุธก็อีหลีแหละเนาะ
เฉพาะเป็นถุง ตัวเป็นโลนั่นได้แล้ว 10 กว่าโลบ่เฮ้ยเนาะ
เออ นั่นน่ะแหละ เห็นว่ามื้อนั้นน่ะ มื้อนั้นกันน่ะขาย 11 ถุง กับขายเป็นโลอีก ก็ม่วน
ม่วนแล้ว ดีใจแล้ว
พอได้แกะได้ขายเนาะพี่น้อง หาก็ดีกว่าบ่หาคือเว้าแหละ เฮาอยู่ละละก็เสียเวลาบ่ได้ ได้ 10 พัน 20 พัน เฮาก็
ถุงละแสน
ก็ยังดี คนเฮามันก็ต้องแต่ละมื้อมีกินมีจ่าย
คันเดียวบาทเดียวเลย
ธรรมชาตินี่ก็สวยงามพี่น้องเอ้ย สดใส แสงแดดก็แจ่มแจ่ม ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ชั่วโมง
จะหน่อยได้สมพรปาก
ทางนั้นได้จักกันโลมื้อนี้
เอาเขาจะซอย
ทางนั้นยังบ่ทันได้ขาย คืนนี้ได้ขายบ่
คืนนี้ได้ 5-6 โล
แน่ ดีเลยเด้ มื้อนี้นะทางบ่ได้ขาย ให้มักตีไปบ่ายให้แน่ มักตีไปบ่ายให้แน่ ไปบ่ายหน้าฮ้านให้เพชรแน่
<laughs>
ບໍ່ໄດ້ໄປການກະດີໃຈຢູ່ເດ້ເນາະ.
ມື້ອື່ນໄປການວ່າຂໍຖົງໜຶ່ງໄປກິນນະ. ຖົງໃຫຍ່ພຸ້ນນະ ເປັນຖົງນ້ອຍ ຖົງ 10 ໂລ.
ໝາກແຕງກໍໝາກໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເຮີ້ຍ.
ຂ້ອຍເຫັນເອົາມາ ເຂົາຈະເອົາໄປຫຼາຍວັນ. ນ້ອຍ ໂລໜຶ່ງກໍ 7 ຂີດ. ເກືອບຮອດສອງ ໝາກແຕງແລ້ວນະຫວານ.
ກັບຮ້ານກັນພີ່ນ້ອງ ມາຊື່ນຊົມຍິນດີນຳເພິ່ນ ເພິ່ນໂຊກເພິ່ນເຮັງມື້ນີ້. <laughs> ໂນ່ ໝາກແຕງໂຕກໍງາມນະມື້ນີ້ເນາະ. ແນ່ ຢ່າລືມເດີວ່າອີ່ຫຼີລະ ພັນວ່ານີ້ໃຫ້ກັນ. ໝາກແຕງສວຍມາກໆ ສວຍງາມມາກ ໝາກໃຫຍ່ຈັງເລີຍ. ມື້ນີ້ວັນນາລີຍັງຂາຍໝາກແຕງເກົ່າຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາຍໝາກແຕງເກົ່າເບິດແດ່ຄະແນ. ມື້ນີ້ພໍໄດ້ມື້ອື່ນເອົາໝາກແຕງງາມມາຕື່ມ ຄັກອີ່ຫຼີ ຄັກ.
ເອົາຕົວໃຫຍ່ມາຕື່ມເນາະ.
ກັບຮ້ານກັນພີ່ນ້ອງ ກັບຮ້ານ ໃຫ້ລູກສາວນັ່ງເຝົ້າຮ້ານຖ້າມື້ນີ້. ນັ້ນກໍຄືໂສມຮ້ານຂອງເຮົາເນາະ <laughs> ເຮັດໄປພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ນັ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມົກຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນກໍໄດ້ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈວັນນາລີຕະຫຼອດເວລາ. ນີ້ກໍຄືຮ້ານຂອງເຮົາຈ້າ. ແຕງເຮົາກໍງາມຄືກັນພີ່ນ້ອງ ກໍຊ່ຳນີ້ເນາະ. ວານນີ້ 19 ໝື່ນ ກັບມື້ນີ້ຍັງເຫຼືອເທົ່າໃດ 2 4 2 4 6 7 ເບິດໄປແລ້ວ 12 ໝື່ນ ເຮົາກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ທຳມະດາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກໍຍັງເຫຼືອຊ່ຳນີ້ ໝາກມັນເຫຼືອງ ມັນອັນນີ້ມັນກໍໄດ້ຂາຍໄປເບິດແລ້ວ. ມາຮອດນີ້ວັນນາລີກໍຊິຈົບຄລິບໄວ້ເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ໃຫ້ກົດຕິດຕາມໃຫ້ວັນນາລີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ວັນນາລີແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ລູກສາວຫຼ້າມາຂາຍໃຫ້ ບັດນີ້ເປັນແນວໃດ? ໄດ້ຂາຍຈັກໂລແລ້ວ? ຫາກໍໄດ້ຂາຍໂລໜຶ່ງຫັ້ນເດ້ ເອົາໄປ ຂາຍໄດ້ແລ້ວໂລໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເງິນບໍ່ມາຈ່ອຍ. <laughs> ຂອບມຸກຂອບໃຈເດີ. ບັດນີ້ກໍຊິຈົບຄລິບລົງເທົ່ານີ້ສາກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຂອບມຸກຂອບ